สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะพามาดู Marketplace ของรัสเซียนะคะ ก็เหมือน Lazada กับ Shopee บ้านเรานะคะ แต่ว่าของรัสเซียเนี่ยก็จะมีสองแอปเหมือนกันนะคะ วันนี้มาแนะนำแอปที่มีชื่อว่า Ozon นะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ โลโก้เขาจะสีฟ้านะคะ น้ำเงินนะคะขายทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเลย เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่ามีสินค้าไทยไหม เดี๋ยวเราลองค้นคำว่า Тайские продукты ว่าจะเจอไหมนะคะ ลองค้นนะคะนี่ ออกมานะคะ มีเจอ มีเจอพวกเนี้ยค่ะ มีดอกอัญชันนะคะ ดอกอะไรคะเนี่ยดอกมะตูมนะคะ แล้วก็มีพวกซอส ไม่ว่าจะเป็นซอสอะไรเนี่ย ซอสเปรี้ยวหวาน น้ำจิ้มไก่มั้ง ซอสศรีราชานะคะ เจอชาดอกมะตูมแล้ว เพราะที่รัสเซียเขานิยมดื่มชานะคะ แล้วก็พวกพริกแกงน่าจะเป็นที่นิยมมาก พวกต้มยำนะคะ ต้มข่า น้ำซอสผัดไทยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาม่าไทยก็มี นี่ไงมาม่า มี มีอะไรมะขามป้อมก็มีนะคะ มีอะไรอีกคะ ก็มีหลายอย่างอยู่นะคะ ยาหม่องนะคะ แล้วก็ลองเดี๋ยวจะมาให้ดูของเราบ้างนะคะ เราพยายามจะเอา ข้าวซอยจากเชียงใหม่มาขายนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่ไม่แน่นอนนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไป ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวค้นหาว่าเจอไหม ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวให้ ค้นคำว่าข้าวซอย ยังไม่เจอ เดี๋ยวทีนี้จะลองเปลี่ยนคำค้นหานะคะ เป็นว่า Тайская чили паста curry ว่าจะเจอไหม ค่ะออกมาแล้วนะคะ ยังไม่เจอของเรานะคะ แต่ว่าก็มีของอร่อยดีนะคะ ที่ที่มีเยอะที่สุดในรัสเซียนะคะ แล้วก็ขายแบบราคาถูกมากนะคะ มีหอมดี มีไทยฟู้ดนะคะ มีพวกต้มยำที่แบบขายดิบขายดีนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างอยู่นะคะ พวกพริกแกงเนี่ยมีเกือบทุกอย่างเลย เลื่อนลงมานะคะ ว่าจะเจอไหม มีน้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ นี่เจอของเราแล้วนะคะ เราใช้ชื่อว่าเทศไทยนะคะ อันนี้คือแบรนด์ของเราที่เราตั้งใจทำขึ้นมานะคะ เหมือนแบบทำเป็นงานอดิเรกมากกว่านะคะ แฟนเราบ่นแต่ว่าก็นั่นแหละสถานการณ์ไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่ก็เลย อลองทำดูถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าได้ประสบการณ์นะคะ ถ้าเกิด ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับรัสเซียก็ถามเข้ามาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ